สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสดและคนโสดที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสด คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่สามถ้วย ไพ่เก้าถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ไฮโลแฟนต์ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ชาวธาตุดินนะคะ สาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะ หนึ่งเลยนะคะ แบบโสดสนิทเนาะ ก็คือคุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้แหละนะ เจ้าชู้คุยเยอะ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ แล้วเราก็ไม่อยากเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนคนนั้น อ่า ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนเจอสถานการณ์ของรักสามเศร้านะคะ หรือบางคนก็ เขาเรียกว่า คนรักบวช เออ บวชนานเกินไป แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะออกมาใช้ชีวิต <laughs> เป็นปกตินะ อันนี้คือ by case เลยนะ เออ นะ ก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะจบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ บางคนคุยกับ กับต่างชาติ ต่างศาสนา เออ ซึ่งในเรื่องราวของความเชื่อศาสนาเนี่ย มันละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็ เอ่ ส่งผลกับการดำรงชีวิตนะคะต่างๆมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปกันไม่รอดก็เลยกลายเป็นว่าต้องจบความสัมพันธ์นั้นไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนโสดแบบมีคนคุยเนี่ยไม่รู้สึกว่า ในอดีตที่ผ่านมาก็คุยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีการพัฒนามากมายนักนะคะซึ่งก็ยังเป็นคนคุยอยู่ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจเนาะตรงสเปคทุกอย่างนะคะหน้าตาดีนะคะคารมดีนะแล้วก็เหมือนกับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าในความสัมพันธ์นี้ก็ มีคนอื่นคุยอยู่ด้วยนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้คืบหน้าก็เลยกลายเป็นคนคุยจนถึงทุกวันนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดและเป็นคนคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็ยังโสดอยู่เนาะไพ่ของคนโสดขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะคะ ไพ่ หกเหรียญ เก้าเหรียญหกเหรียญ The Sun ค่ะ และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยเนาะถามว่ามีคนเข้ามาหรือเปล่ามีค่ะมีคนเข้ามาแหละแต่ตัวคุณ เอ่อไม่ ไม่ให้ก้าวข้ามอะนึกออกปะเออเป็นเพื่อนกันได้เป็น connection ที่ดีต่อกันได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้แต่ว่าข้ามเส้นไม่ได้ นะคะคุณยังอยากที่จะโสดต่อไปอยู่นะคะเหมือนกับณปัจจุบันเนี้ยคุณมีความสุขกับ กับสิ่งที่คุณเป็น กับความโสดของคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนาะ ตามหน้าไพ่นะคะถามว่ามันมีโอกาสที่จะชัดเจนไหม ไพ่เดอะซันขึ้นมามันมีโอกาสที่จะชัดเจนแต่ถ้าหากว่ามันยังไม่ชัดเจนเนี่ย ก็ ก็ก็ก็มีความสม่ำเสมอในการพูดคุยหรือ เอ่อความรู้สึกคือถ้าสถานะมันยังไม่ชัดเจนแต่ความรู้สึกมันชัดเจนมากขึ้นมีการปรึกษามีการพูดคุยหรือแม้กระทั่งว่ามีการเขาเรียกว่าให้ให้คนรอบข้างที่เรา ที่เราเอ่อสนิทใจด้วยเนี่ยให้ช่วยดูเออมีการพาไปทำความรู้จักกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะเนาะซึ่งชัดเจนในความรู้สึกอ่าแต่สถานะอาจจะยังไม่ค่อยได้คืบมากมายนักนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินกับคนที่คุณคุยอยู่ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ มาดูกัน ไพ่สามไม้เท้าค่ะ ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะ แฮงแมนค่ะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ เอาจริงๆแล้ว คุณ คุณรอเขานะ เหมือนกับคุณ คุณอยากได้เวลา คุณอยากใช้เวลาในการทำความรู้จักกับคนคนนี้มากยิ่งขึ้น คุณรู้สึกว่า คนคนนี้ ใช้ take take time ได้ ใช้เวลากับคนคนนี้ได้ ขอเวลาในการดูคนคนนี้อีกนิดนึงได้นะคะ แล้วก็ ถามว่ามันยังมีอุปสรรคหรืออะไรต่างๆไหมมีค่ะ เออ แต่ตัวคุณยัง ยังให้เวลากับคนคนนี้ได้อยู่ เหมือนกับว่า โอเค ที่ผ่านมามันก็เป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้น อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรืออะไรที่ต้องปรับจูนกันบ้าง แต่คุณก็ ก็พร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุยอยู่ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ มาดูกัน ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ Magician ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ สี่ถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาววันพุธ มีชาววันอาทิตย์นะคะ มีชาว มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อืม อ่า อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อาจตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอ่อ เขา เขา เขารู้สึกถึง ถึงความไม่เข้ากันอยู่ แต่ เขาก็ยังอยากที่จะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา ให้ได้สื่อสารกันต่อ ให้ได้ พูดคุยทำความรู้จักกันต่อ เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ ดังนั้นไมค์มองว่าเขาค่อนข้างที่จะพิจารณาคุณ อืม แล้วเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ มันราบรื่นนะคะ ดังนั้นไมค์มองว่าต่างคนต่างก็ยังอยากที่จะ ให้โอกาสกันและกันในความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมค่ะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรสำหรับคนโสดไพ่บอกว่า เอ่อ คุณอย่าโทษตัวเอง อืม เนาะ ในส่วนของเอาคำอะ หมายรู้สึกว่า คุณน่าจะยัง ยัง ยังเสียใจกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ เปิดใจให้กับคนที่เข้ามา คุณอาจจะปิดใจไปเลยก็ได้นะคะ อืม ลึกๆแล้วคุณอาจจะยังรอคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ หรือรอคนที่ใช่นี่แหละเนาะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เอ่อ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการดูในการศึกษาในการปรับตัวเข้าหากันนะนะคะ มันต้องใช้เวลาจริงๆ ซึ่ง ซึ่งไมค์รู้สึกว่าคุณก็ต้องการเวลา แล้วก็ ยังจะไม่ได้เลือกหรือยังไม่ได้จะรีบร้อนตัดสินใจ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มัน มันอาจจะยาวนานแหละ ยาวนานที่ในที่นี้หมายถึงว่าใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอะนะ เออ ถ้าหากว่าคุณรีบร้อนเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ กับคนที่คุณคุยอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ สามดาบนะคะ ไพ่ <coughs> แปดถ้วย ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สี่ดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะที่เป็นคนโสด ไพ่แนะนำบอกว่า ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ คุณฮีลใจตัวเองได้เมื่อไหร่ คุณ move on ได้เมื่อไหร่ ค่อยเปิดใจได้เมื่อนั้น นะคะ มีความสุขกับตัวเองไป โฟกัสชีวิตของตัวเองนั่นดีที่สุดแล้ว ไม่บังคับนะคะ ที่จะต้องเปิดใจ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่าจงพิจารณาความสัมพันธ์ด้วยด้วยเหตุและผล มีระยะเวลาจำกัดนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณไม่มีระยะเวลาจำกัดในการมองในการปรับความในการปรับตัวหรือในการ พิจารณาความสัมพันธ์มันเสียเวลานะคะ หนึ่งปี สองปี สามปีก็เป็นได้แค่คนคุยเนาะ ถ้าหากว่าคุณกำ กำหนดจำกัดระยะเวลาว่า สาม เดือน หก เดือน นับแต่นี้ไปถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้คิดเหมือนกันกับเรา หรือไม่ได้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาคุณจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ